สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับเด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผมไปครับเราจะไป ลากค่าหัวกับกำนันสาวแสนสวยครับผมดูซิว่าเราจะหมานไม่หมานมีทุนมาพันห้าครับเยอะหน่อยครับวันนี้ครับผม ไปตามไปครับผมสามร้อยไปสามสิบบาทก่อนครับผม ค่อยๆดูก่อนครับค่อยเพิ่มครับผม อย่างเชิงก่อนว่าหมานไม่หมาน อืมมาเรื่อยๆหกบาทก็เข้าครับผมโห อ่าสิบสองบาทเข้ามา อืมสี่บาทห้าสิบก็เป็นไปได้โอ้อ้าว อือหือ หมุนฟรีเข้า รอบสามสิบบาทครับผมอือหือ ฟื้นฟื้นทุนไหมเนี่ยมีประพันห้าเนี่ยอืมมาแล้วครับผม มาแล้วว่าไม่ได้ครับเกินมายี่สิบห้าบาทแล้วครับผม โอ้โหไหลทิ้งไหลขว้างเลยครับผม ไหลทิ้งไหลขว้างเลยนะเธอ เออให้หน่อยสามร้อยแปดสิบอือหือ มาหกสิบเก้าสิบหกบาท รวมรางวัลสี่ร้อยสี่สี่สิบไอเจ็ดร้อยสี่สิบ อืมไปครับผม เออไหลมาครับผม เอาดอกนี้มาสองร้อยเจ็ดสิบครับผมอือหือ มาไหลมา เออพันแปดเอ้ย สิบแปดบาท มา เพิ่มดีกว่าครับผมไม่ไหว ร้อยหนึ่งไปเลยขึ้นช้าเกิน ไม่ได้ฟิลครับผม มาสี่แปดสิบบาทเออสองพันสี่เนื้อเนื้ออย่างนี้นะครับผมโอ้โห อ่าสองพันห้าครับผม นี่แปดร้อยก็แทกเข้าไปสามร้อยยี่สิบโอ้ ไป สองร้อยห้าสิบไปแล้วครับผม ได้เห็นน้ำเห็นเนื้อกันหน่อยครับผม ปีหกพันครับผม โอ้มาก้มมันมองอะไรใจขา เออมาสองพันสองเออสี่ร้อย โอ้ ตัวคูณไม่ลงให้ อืม เออคูณสองแปดกระแทกเข้าไปสี่พัน วันก้อนโตมาแล้ว ห้าพันหนึ่งครับผม ยอดเราได้สองหมื่นกว่ารออะไรแล้วครับผม จัดไปหนึ่งพันบาท นี่อืม พันห้าผม อือหือ นี่มาแล้วหนึ่งหมื่นบาทครับผมโอ้โห พันสอง เปียงให้หกพัน เอออีกสามพันสอง มาสี่สี่พัน โอ้โห เหลือหมื่นห้าครับผม อ่ะสองพันเต็มเพดานเลย มาสี่สองพันสี่ครับผมสามพันรวม เจ็ดร้อยคูณสองอ้าวหมื่นสี่สองหมื่นสี่ครับผมโอ้ ดอกนี้มาไงครับผมโอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โหหมุนฟรีรอบสี่ ไอ้นั่นเบสเบสสองพัน มา เจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อยหมื่นเก้าเป็นไง โอ้ สามเอายังได้ครับผมผมว่าไม่ได้สองพันสี่สามพันสองเออสองหมื่นสองโอ้นี่ดิดอกนี้ดิครับ จังหนับไปแล้วผมโอ้โห เอา ใจคอไม่ให้แล้วเหรอ โอ้โหวิ่งเป็นว่าวเลย เอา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 ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้โหท่าทางจะแห้วครับผม อือหือไม่ได้ครับผมโอเคครับ รวมรางวัลสี่หมื่น สี่พันแปดร้อยครับผมโอเคใครอยู่อยู่เลยนะครับผมไม่อยู่แล้ว เราได้หนึ่งหนึ่งแสนสามพันหกไปแปดร้อยหกสิบบาท เราอยู่ในค่าย Betabet นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับมันมันปังปังเข้ามาตามกันเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ